เนาะเด็กเด็กเกินไปเนาะ เอาถ้าสัก12 ปีเป็นไง12 ปีใครอายุ12อายุ12
นี่12
โอ้ ไหนไหน12สักคน เนาะสักอายุ12 ปีเป็นต้นไปใครเห็นด้วยยกมือขึ้น โอ้โห สุดยอดสุดยอดนะครับ เราจะเริ่มตรวจปัสสาวะตั้งแต่อายุ 12เป็นต้นไป ถึงใครตอนเนี้ยมันต้องมีเอาสัก90ไหม90โอ้
90นี่น้ำหมากกระจายแล้วมั้ง
ฮะ
90นี่น้ำหมากกระจาย
น้ำหมากกระจายแล้ว เอา เออเอาคุณพี่เท่าไหร่อายุ
ผมหา21
ไม่เยอะ ฝากไว้เท่าไหร่
62เอา61
61ยังหนุ่มอยู่นะเอาสัก65ใครเห็นว่าตรวจ 12 ปีถึง 65 ปี ยกมือขึ้น โอ้ สุดยอดสุดยอดนั้นเป็นมติที่ประชุมนะครับก็ตรวจ 12 ปีถึง 65 ปีเฮ้ย เมื่อกี้ท่านผู้บังคับบัญชาลงไปตรวจก็คือมีผู้ป่วยติดเตียงอะไรเนี่ยเราจะตรวจไหมผู้ได้รับการยกเว้นนะผู้ได้รับการยกเว้นมันต้องมียกเว้นบ้างที่แบบถึงอยู่ในช่วงอายุ 12 ถึง 65 เนี่ย ไม่ต้องตรวจเอาใครดี คนป่วยติดเตียงเนาะ ใครเห็นที่ผู้ได้รับการยกเว้นพวกผู้ป่วยติดเตียงที่นอนอยู่เนี่ยไม่ต้องตรวจยกมือขึ้น โอ้ยทีนี้ก็